ตรงไหนเป็นสิวก็ปาดลงไป เนื้อดีมาก แค่ใช้นิ้วเกลี่ยก็กริบได้เลยอะ ดูตรงใต้ตาไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่ตกร่องเลยด้วย มี cushion เลอะสิวแล้ว มีคอนซีลเลอร์เลอะสิวยัง นี่คือคอนซีลเลอร์ซ่อนสิวตัวใหม่จากหมอพงนะคะ แพ็กเกจแบบใหม่แบบสับไม่เหมือนใครด้วย มาเป็นหัวแปรงจะใช้แค่กดๆออกมาสะดวกมาก แหวนใช้เป็นเบอร์ 03 นะคะ ตรงไหนเป็นสิวก็ปาดลงไป เนื้อมีความนุ่มไม่เหลวเกินเกาะผิวดีนะคะ เนื้อดีมากอะแค่ใช้นิ้วเกลี่ยก็กริบได้เลยอะ เนียนมาก ลองใต้ตาบ้าง ใช้นิ้วเกลี่ยแบบง่ายๆเลย ด้านที่ทากับยังไม่ได้ทาคือกริบเวอร์นี่ลงแค่คอนซีลเลอร์อย่างเดียวเลยนะ test น้ำให้ดูตัวเนี้ยทนมาก ระหว่างวันเหงื่อออกอะสิวก็ไม่โปะออกมาแน่นอน ดูตรงใต้ตาไม่เป็นคราบแล้วก็ไม่ตกร่องเลยด้วย Finish look วันนี้งานผิวคือดูไม่ออกเลยว่าเนี่ยแต่งหน้าทั้งที่เป็นสิวอะมันกริบนะ แต่ว่าดูเป็นผิวไม่หนาแล้วไม่ต้องใช้อะไรเยอะแยะเลย แค่แท่งนี้แท่งเดียวจบแถมราคาน่ารักด้วยแค่ 2 ใบแดงมีทอนเอง คนเป็นสิวกด save ไว้เลย ถ้ายังไม่ลองแล้วแกจะเสียใจ ไม่ทำให้สิวขึ้นเพิ่ม แถมยังปิดสิวได้เนียนกริบแบบสุดๆอะแนะนำเลย